มาแล้วจ้าวิธีการใช้น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ที่เราได้แนะนำให้เพื่อนๆทำกันไว้ในคลิปที่แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำก็เลื่อนไปดูคลิปวิธีการทำก่อนได้เลย วิธีการทำก็ไม่ได้ยาก นอกจากจะช่วยประหยัดแรงยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋า รวมถึงน้ำยาตัวนี้ยังสามารถใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆในบ้านได้ คลิปนี้เราจะมาใช้ทำความสะอาดขอบกระจกและกระจกกัน บ้านใครที่กระจกไม่ใสมีคราบฝุ่นคราบขี้นกฝังแน่น เพียงแค่นำน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ตัวนี้ ไปทำการฉีดที่กระจกที่ขอบกระจก แล้วทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที แล้วเราก็เอาเวลาที่รอไปทำอย่างอื่นได้ ปล่อยให้น้ำยาเขาทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่ เมื่อครบเวลาแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่ามา แล้วทำการล้างไปที่กระจก จะเห็นได้ว่าคราบสิ่งสกปรกคราบขี้นก หลุดออกไปอย่างง่ายโดยที่เราไม่ต้องขัดเลย หลังจากนั้นให้เตรียมผ้ามาหนึ่งผืน แนะนำให้เป็นผ้าที่ไม่มีขนนะ และให้นำไปเช็ดที่กระจกและขอบกระจก จะเห็นได้ว่ากระจกใสขึ้นมาทันที เรายังมีวิธีการใช้น้ำยาทำความสะอาดกับอุปกรณ์อื่น ๆ อีก ฝากกดไลค์กดติดตามและคลิปหน้าจะมาบอกนะ